เรามาดูกันนะคะว่าทำไมพี่ๆหลาย ๆ ท่านถึงยกให้ตัว R หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GSA เป็นตัวที่จบสุดค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความจุเครื่องยนต์อยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบสี่ ซีซีค่ะ ขนาดแรงม้าอยู่ที่ ร้อยสามสิบหก แรงม้านะคะ ตัวนี้ถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำหนักของตัวรถรวมน้ำมันเต็มถังจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด กิโลค่ะ ตัวนี้ก็จะมีระบบ เอ บี เอส นะคะ Rain Road Dynamic Enduro Dynamic Pro Enduro Pro นะคะ ก็สามารถที่จะเเลือกเมนูต่างๆ ในหน้าจอของรถได้เลยค่ะ เรามีระบบต่างๆ ที่ช่วยในการขับขี่เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเอกก็จะมาส่งรถให้กับพี่โจนะคะพี่โจก็จะมีความสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ ต้องปรับโช้คลงนะคะ โช้คของเราก็จะมี สาม ระดับค่ะ มี min max แล้วก็ auto นะคะสำหรับพี่โจ พี่โจก็จะปรับเป็นระดับ min นะคะ ก็จะเป็นตัว low สุดนะคะ ส่วนเบาะก็สามารถที่จะปรับเป็นตัว low ได้นะคะ ปรับเบาะให้เตี้ยลงมาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากลูกค้ายังมีความกังวลเรื่องความสูงนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเอาเบาะไปปาด หรือสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเบาะ low นะคะ ก็ทำให้การขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านลูกค้านะคะ จะเป็นชื่อร้านลินจินะคะ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ส่งรถเสร็จก็จะแวะถ่ายรูปเล่นสักหน่อยนะคะ กาแฟที่ร้านจะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับการมาส่งรถครั้งนี้นะคะ เมื่อส่งรถเสร็จลูกค้าก็พาไปเลี้ยงข้าวที่ร้านค่ะ ก็จะเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นคืออร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ